โอ้โห หอมอะเม็ดงามมาก แล้ววันนี้นี่ก็มีแอปเปิลแดงกับแตงโมปลอดสารค่ะทุกคน เขาว่ากันว่าน้ำแตงโมแอปเปิลแดงปั่นอร่อยมาก เดี๋ยวจะลองทำแล้วมาใส่กาแฟกันค่ะ เย่ปอกปะเต้าขอหน่อยเดี๋ยว นี่เราก็จะปั่นไปก่อน ที่จะไปทำกาแฟแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ปั่นกันค่ะ โอ้ แป๊บเดียวใช้เวลาไม่นาน ออกมาสีก็ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็น แตงโมกับแอปเปิลแดง โอ้ แต่ก็แดงสวยอยู่นะ สวัสดีค่ะ ทุกคน อ้าวพี่กาแฟสวัสดีค่ะด้วยเหรอคะ <laughs> เมื่อวานเราทำ แตงโม ใช่ ใช่ใช่ แตงโมแอปเปิลปั่น แล้วก็เอาใส่ ฟรีซไว้ เรียบร้อย <laughs> ใช่ค่ะทำเมื่อวานแล้วค่ะ แล้วก็บดกาแฟไว้ แล้วก็ดริปกันเรียบร้อยแล้ว ดริปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรามาถ่ายต่อนะคะทุกคน ดริปอันนี้น้องบอกโอ้โห หอมมากเลยค่ะ งั้นวันนี้ชิลๆเล่นกับพี่กาแฟได้ แล้วก็แค่เอาอเมริกาโน่ดริปเนี่ย ไปใส่ในแอปเปิลกับแตงโมที่เราทำไว้แล้ว ใช่ไหมคะ พี่จะไม่ทำกับแม่เหรอคะ พี่จะ อ๋อ พี่จะไปวิ่งเล่นเหรอคะ อ๋อ ไปวิ่งเล่นค่ะทุกคน บอกท่านผู้ชมก่อน พี่กาแฟจะไปวิ่งเล่นก่อนนะคะ คุณแม่ทำกาแฟได้สบายใจเลยค่ะ ทำง่ายๆ ทานเร็วๆเลยนะคะคุณแม่คะ โอเค จ้า ให้น้องไปเล่นนะคะ <laughs> แกะ wrapper ออก เมื่อวานหาฝาไม่เจอ ยับไว้ นี่ แล้วก็ ไม่ต้องรอรีค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อเมริกาโน่ดริป เดี๋ยวเขาก็จะแทรกซึมลงไปข้างล่างด้วย ว้าว หอม หอมมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห ใส่ให้หมดเลยนะคะ เอ๊ะ สีสวยมากเห็นไหม แทรกซึมลงไปข้างล่าง ข้างบนก็สวย ข้างล่างก็สวย ไม่อยากจะบอกเลยว่าหอมมากเลยค่ะทุกคน ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย อร่อยจริงเลย ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะ แต่หวาน ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยค่ะ หวาน หวานธรรมชาติ ยังไม่ได้คนอะไรเลย อันนี้ยังเป็นก้อนอยู่ แต่แบบกินกาแฟที่แบบลอยๆ แต่เขาปนไปกับน้ำแตงโมกับแอปเปิลแดงปั่นแล้ว หวานสดชื่นมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย เข้ากันลงตัว อุ้ย กินไปนิดนึงแล้วหนาว <laughs> เช้าๆแบบนี้ยังหนาวอยู่ หนาวกินเมนูเย็นอีก แต่ก็สดชื่นดี อุ้ยจริง น้ำแตงโมกับแอปเปิลแดงปั่นนี่อร่อยมาก นี่ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะหวานธรรมชาติ หอมกาแฟนำ สดชื่น กลิ่นเย็นๆของแตงโมตาม กลิ่นแอปเปิลตามมาทีหลังสุด เดี๋ยวตักนี่ แล้วก็ตักตรงที่เป็นน้ำแตงโมแอปเปิลแดงปั่น แล้วฟรีซ ของกาแฟ อ๋อ เย็น หนาว หนาวแต่สดชื่น ลองดูนะครับ ต้านหนาวด้วยความหนาว ความเย็น อร่อย แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ